กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทุกเกมนะอยู่ผมนะเกมใหม่ล่าสุดนะก็มาแล้วนะก่อนไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะโดยเฉพาะ มันทำไมเด้งวะ <laughs> โดยเฉพาะเกม Journey เนี่ย พอเกม Journey นะครับผม ฝากไว้ด้วยนะสำหรับ Journey รับเติมทุกแพ็คนะไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้นะลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะรับเติมทุกแพ็คเลยนะทักมาเลยจะมีแอดมินคอยบริการนะ ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็ไปดูได้ที่เว็บไซต์หลักแล้วก็เพจหลักเรานะ overtopup.com นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง overtopup นะครับไม่มีการ refund แน่นอนนะ โทร กำลังโปรโมชั่นเลยเกมเด้งเฉย นี่ครับผม โคตรเท่นะครับผม ช่วงนี้ต้นเดือนอยู่เนาะเกมยังไม่มาเนี่ย นี่ก็ตั้งชื่อไปนะครับชื่ออะไร เนี่ยผมเลือกผู้ชายนะ นี่ใครหาเกมใหม่ๆเล่นครับจัดไปได้เลย ช่วงนี้ก็ กระปิดกระปอยมาเหลือเกิน นี่ครับผม ก็งานอาร์ตภาพสวย มาถึงก็เป็นจอมเยกขาสั้นนะฮะ ตะลุยได้ไปก่อน ข้าคือเทพเมอร์ลิน เฮ้ยมีเมอร์ลิน2คนครับผม อ๋อมันจะกดได้ต่อเมื่อ เลเวล6เนาะคูณ2ไม่เป็นไรครับบุกไปหลังที่2เพิ่งเคยเห็นตัวละครเหมือนกัน2ตัวนะ ก็เป็นแบบ idle จัดทีมต่อสู้นะ บุกตะลุย พิชิตด่านนี่ไงมีแล้วเนี่ยอาร์เธอร์ เรามีแท้งครับผม นี่เท่ด้วยพอดูใกล้ๆนะ น่ารักดีไหมล่ะ น่าเล่นอยู่นะ อ้าวรวมร่างได้ เฮ้ยรวมร่างแล้วได้เป็นคนใหม่เลย พลังขึ้นด้วยนะฮะ เอ้ยมีด้วยนะผม รวมร่างตรงนี้เห็นเลย ไป อยากขี่มังกรแล้วนะ ก็ถือว่าบรรยากาศทำดีอยู่นะใบไม้ร่วงนะครับ ตัวละครก็สวย นี่แล้วปล่อยเวท3ลูกด้วย ใครอยากลองอะไรใหม่ๆก็จัดไปได้นะครับผม ลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิม สวยเลยนะฮะ มันก็เหมือนแบบไปตามหมู่บ้านนะฮะแล้วก็ต่อสู้ battle นะฮะ ฮะ แค่นี้ง่ายๆภาพสวยๆนี่ฮะเขาจะสอนนะครับผม ก็เหมือน idle ทั่วไปเนาะทำตาม quest จะได้ของอะไรเงี้ย แล้วก็ทำตามนี้นะครับ เอาแล้วครับผมให้อัพแล้วไหม โอ้โหเฮ้ยเอามารวมร่างเหรอ หรือเอามายืนกันมังกรนะฮะรวมร่างได้ไหม รวมร่างได้ครับแล้วแบบโอ้ดูแบบเปลี่ยนเลยนะฮะ ดึงรวมร่างตรงนี้ได้เลย ก็เหมือนตีบวกอ่ะ ก็เหมือนทำตัวละครทำขอบอ่ะ ตัวซ้ำเอามารวมร่างได้นะครับ ก็จะเป็นอีกขั้นหนึ่งเนาะ เนี่ยยืนได้เลยตอนนี้จะแข็งเลยครับผมเนี่ย สวยนะ อยากเจอบอสหรืออยากเจอมังกร ค่อยๆเล่นไปนะฮะใครเป็นผู้เล่นใหม่หรือ เป็นผู้เล่นแบบอยากเล่นยาวๆก็ค่อยๆเล่นไปนะ เดี๋ยวมันจะสอนตามขั้นตอนของมันเองนะครับผม ไม่ยากไม่ยาก ทุกเกมมันสอนหมดแหละแต่เราชอบลืมนะฮะ ไปเยี่ยงล่วงเลย ตอนนี้ทหารก็เริ่มแข็งแกร่งเนาะ แต่เราเอาอยู่นะฮะ ดูดิว่าจะเป็นยังไง เกมเพลย์ประมาณนี้ครับบรรยากาศได้เลยนะฮะ ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยขอบคุณน้องๆทุกท่านที่กดไลค์ด้วยนะครับ กด sub ให้ผมด้วยขอบคุณมากเลยนะฮะนี่เจอแล้วครับบอสเนี่ย อัศวิน เขาเรียกอะไรนะ คอนยักษ์อ้อตายอย่างไว <laughs> เดี๋ยวดูที่มันจะมีกระชาให้ไหม เฮ้ย อาเชอร์ ธาตุไฟนะครับ อย่างที่นะ ผมก็ไม่แน่ใจนะมันให้กดปุ๊บพอกดไอ้ตรงนี้ปุ๊บมันก็จะมาเนาะ เหมือนเป็นใบกระชาน่ะตะเกียนะครับ จะมีสีต่างกันไป นี่นะครับอาเชอร์รวมร่าง อยากได้ตัวเนี้ยที่มันสอนเราอะนี่คูณ2ได้แล้วนี่นะเร็วเลย โอ้โหแนวอัศวินพวกแนวเทพนิยาย โรมันสมัยกรีกเนี่ยใครชอบแนวนี้จัดไปเลยเนี่ยพวก อาเธอร์อัศวินมีเวม พ่อมดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ สวยดีนะ บุกเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านเนี่ยแต่ว่า กาชาใหญ่เป็นยังไงนะครับ ยังไม่เจออะไรเลยตอนนี้ เก็บตาม quest อย่างเดียวตอนนี้ โอ้ด่านยัง6อยู่เลย มังกรเริ่มถามแล้วว่าใช่พี่ออกตอนไหนเนี่ย <laughs> มังกรเริ่มถามแล้ว จะให้กูออกรบตอนไหน ฉากเป็นมังกรอย่างเท่เนี่ย อันนี้ก็มี3อัศวินนะครับ มันต้องมี1อัศวินเนี่ยธนูอ่ะ ใช่ไหมแนวแบบนี้ขาดธนูได้ไงหน้าไม้อย่างงี้ อันนี้อะไรวะออโต้เหรอ ยังครับยัง ดูที่จะเปิดตอนไหนนะ มังกรบอก นี่ดีอะไรวะ เปิดอีกแล้ว ได้ใครโอ้นี่ไงครับธนูไม่มี4 skill ด้วยนะ นักฆ่า ผ้าโพกตานะ เก่งไม่เก่งไม่รู้แต่ใช้จิตวิญญาณในการ จับศัตรู นี่มีอัปเกรดด้วยครับผม นี่จัดตำแหน่งแล้วไป นี่ไปตามทางตรงนี้เลยนะ ดูจะได้ใบกระชาป่ะนี่ครับโอ้โหฉากใหม่ ก็ฉากเก่านี่ว่ะ <laughs> โอ้โหนักฆ่าแม่งโอ้โหรอบเจ๋งว่ะ มีตัวตัน2ตัวนะฮะอันนี้ครับมูฟหลัง โอ้แล้วเจือนไวมากด้วยครับผม โอ้สนุกอยู่นะ นี่ฮะเราจัดแพทเทิร์นได้แล้วตอนนี้ อะไรของมันวะ เฮ้ยทำไมกดตามที่มันบอกมาแล้วมันไม่ไปวะ ไวมาก ก็ผมทำตาม quest มาแนะนำนะ เนี่ย Expert King คืออะไรวะ กวาดล้างเหรอ เลเวล 7อะไรของมันนะ ลุย บอกเลยเลยว่าภาพสวย เอาเรื่องเลยแหละนะฮะ ระบบเล่นเหมือนไม่ยากนะ เพราะมันจะมีกาชาปุ๊บได้ตัวไหนก็ตัวเดียวกันก็มาคราฟยิ่งได้ตัวเดียวกันเยอะๆนี่ยิ่ง ขอบยิ่งเยอะยิ่งดีนะ อ๋อมันต้องเลเวล 7ถึงจะผ่านได้บีนะ ผมก็นึกว่าอะไรนะ นี่ จัดไป ได้มาอีกหนึ่งใบนะครับผมเปิด เดี๋ยวนะไอ้นี่มาใส่ไอ้นี่ ไอ้นี่มาใส่นี่ แค่นี้แข็งแกร่งครับพลังเพิ่มขึ้นเลย อันนี้แค่ธรรมดานะ ถ้าตัวแบบระดับ สูงๆจะขนาดไหนเนี่ย ถ้าอันนี้อันนี้อันนี้แล้วอันขวามือสุดโอ้โห น่าจะมันนะ นี่7แล้วนะผม ดำเนินเรื่องเลเวล 7ตัวต่อไป ก็อัพไม่ยากครับ ไม่ต้องไปเปิดกระชานะมันให้เปิดตรงแบบสกีแหละเป็นลูกกลมๆนะก็ประมาณนี้ บรรยากาศเกมก็โอเคเลยนะ ยังไงก็เอาไปเล่นกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า